สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมีเทคนิคดีๆนะครับในการ ทำภาพนะครับถ่ายนะฮะซ้อนดวงจันทร์ง่ายๆนะครับภายใน 3 นาทีมาให้ ทุกคนได้รับชมกันนะครับหลายคนนะครับมีรูปที่เราถ่ายอยู่นะครับในตอนกลางคืนนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งรูปนี้นะครับผมก็ถ่ายที่ศาลหลักเมืองนะครับกาญจนบุรีซึ่งองค์ประกอบโดยรวมของภาพค่อนข้างสวยดีนะครับมีศาลหลักเมืองนะครับมีไฟมีต้นไม้เห็นบ้างรวมถึงดวงดาวด้วยนะครับเห็นดวงดาวด้วยแต่ว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนั่นคือดวงจันทร์นั่นเองนะครับถ้ามีรูปดวงจันทร์นะครับมาอยู่ด้วยภาพที่ได้ก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับโดยกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าจะถ่ายให้เห็นทั้งวิวศาลหลักเมืองและดวงจันทร์เนี่ยแล้วก็การโคจรของดวงจันทร์มาที่ตำแหน่งที่มันพอเหมาะพอเจาะเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีเทคนิคการสร้างภาพขึ้นมานะครับโดยใช้ ภาพซ้อนนะครับหรือว่าซ้อนภาพนั่นเองนะครับวิธีการนะครับเราต้องมีรูปภาพ2รูปนะครับรูปหลักก็คือภาพถ่ายตอนกลางคืนของเรานะครับกับรูปดวงจันทร์นะครับซึ่งรูปดวงจันทร์ตรงนี้นะครับเราอาจจะไปก๊อปใน Google ก็ได้หรือว่าถ่ายจากสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับซึ่งสมาร์ทโฟนพวก P30 P30 Pro ปัจจุบันนี้สามารถซูมถ่ายถึงดวงจันทร์ได้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้ P30 Pro นะครับแล้วผมก็มีรูปดวงจันทร์มาด้วยนะครับพอได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะ ใช้แอปพลิเคชันนะครับในการทำโดยใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Snapseed นั่นเองนะครับพอได้แอป Snapseed พอโหลดจาก Play Store มาแล้วนะครับให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการเลยกดแชร์เลยนะครับไปที่ Snapseed หรือว่าเราจะไปเปิดจากแอป Snapseed เราก็เลือกรูปภาพก็ได้นะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับเลือกรูปดินสอมุมขวาด้านล่าง นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับแอปนี้ใช้งานง่ายมากภาษาไทยนะครับเข้าใจง่ายนะครับเลือกภาพซ้อน พอเลือกภาพซ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการกดนะครับด้านล่างมันจะมีเหมือนรูปภาพอยู่แล้วกดมีเครื่องหมายบวกอยู่มุมบนขวาให้เรากดเข้าไป แล้วก็เลือกรูปภาพดวงจันทร์ที่เราต้องการเนี่ยแล้วมีรูปดวงจันทร์อยู่ผมมีไว้แล้วผมก็แตะเข้าไป ครับ ภาพซ้อนตัวนี้เขาจะตัดขอบตัดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับทำภาพออกมาให้เนียนมากๆนะครับนี่ฮะ เราก็สามารถที่จะได้ดวงจันทร์เราก็ปรับขนาดที่เราต้องการแล้วก็เลือกตำแหน่ง เราย้ายตำแหน่งไหนเราก็เลือกไปเลยนะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอาจจะปรับความโปร่งแสงเราสามารถเลือกปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับหรือจะเป็นเรื่องของตัวเพิ่มความเข้มนะครับทำให้สว่างขึ้นเราสามารถเลือกได้นะครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนะฮะพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็กดถูกมุมขวาด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ เท่านี้เองนะครับเราจะได้ภาพถ่ายนะครับ เป็นศาลหลักเมืองคู่กับดวงจันทร์อยู่บนท้องฟ้านะครับ อยู่ในภาพเดียวกันแบบเนียนๆเลย และจากนั้นเสร็จกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะทำการบันทึกภาพให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรูปก่อนทำนะครับ แล้วก็รูปหลังทำเดี๋ยวเรามาดูความเนียนของภาพกันนะครับ ผมจะซูมให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ การซูมมาภาพมันทำได้ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะครับ เหมือนเราไม่รู้เลยนะครับว่าภาพถ่ายอันเนี้ยเกิดจากการซ้อนภาพโดยใช้แอปพลิเคชันช่วยนั่นคือแอป Snapseed นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับเผื่อจะได้สร้างภาพสวยๆกันหรือมีไอเดียดีๆนะครับในการทำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ